นิทานของเราต่อกันเลยครับ
แรดขี้งอน วันนี้ลูกสัตว์ทั้งหลายชวนกันมาเล่นที่ชายป่า แรดน้อยดีใจที่เพื่อนๆเล่นซ่อนหากัน เพราะเป็นเกมที่แรดน้อยชอบมากที่สุด ป้อง นากน้อยชัยโย ฉันเจอเธอแล้ว ออกมาซะดีๆ เม่นน้อยเจอนากน้อยเป็นตัวสุดท้าย เฮ้ จบเกมแล้ว เราไปเล่นอย่างอื่นกันบ้างเถอะ เม่นน้อยบอก เรามาเล่นวิ่งไล่จับกันมา เสือน้อยเสนอ ดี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 สนุกดีเนาะ เพื่อนๆเห็นด้วย ยกเว้นแรดน้อยที่ทำหน้าบึ้ง ไม่ ฉันไม่เล่นวิ่งไล่จับหรอกนะ ฉันอยากเล่นซ่อนหามากกว่า เรามาเล่นซ่อนหากันอีกเถอะนะสนุกดี แรดน้อยบอกเพื่อนๆ แต่พวกเราอะเล่นซ่อนหาตั้งหลายรอบแล้วนะ ไม่เบื่อหรือไงอะ เปลี่ยนไปเล่นอย่างอื่นบ้างดีกว่า เสือน้อยบอก ก็ฉันยังไม่เบื่อนี่นา ถ้าพวกเธอไม่เล่นซ่อนหา ฉันก็ไม่เล่นด้วยแล้วล่ะฮึ่ม แรดน้อย งอน มาเล่นวิ่งไล่จับด้วยกันเถอะน่าสนุกดี น่านะนะ เพื่อนๆช่วยกันชวนแรดน้อย ไม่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  ฉันอยากจะเล่นซ่อนหาเท่านั้น แรดน้อย งอนปั้นปึง งั้นฉันไม่เล่นกับพวกเธอก็ได้ แรดน้อยแสนงอน งอนแล้วก็วิ่งหนีไปแอบที่หลังพุ่มไม้ ฉันจะอยู่ตรงเนี้ยจนกว่าจะมีใครมาง้อฉัน แรดน้อย เชิดหน้าทำท่าฮึดฮัดขัดใจ อันที่จริงแล้วน่ะ แรดน้อยก็อยากจะเล่นวิ่งไล่จับเหมือนกันนั่นแหละ แรดน้อย นั่งงอน นั่งรออยู่ตั้งนาน รอรอรอ แต่ก็ไม่เห็นมีใครมาง้อเลย เพื่อนๆน่ะมัวแต่เล่นสนุกกัน ไม่มีใครมาสนใจฉันเลย แรดน้อย ทั้งงอน ทั้งเสียใจ จนร้องไห้แงแงไปเลย ที่จริงแล้ว เพื่อนๆน่ะไม่ได้มัวแต่เล่นสนุกกันเท่านั้นหรอกนะ แต่กำลังช่วยกันตามหาแรดน้อยนั่นแหละ เอ๊ะ เสียงร้องไห้ของแรดน้อยใช่ไหมเนี่ย จระเข้น้อยบอก พลางมองไปที่พุ่มไม้ แง่ ในที่สุดเพื่อนๆก็เจอแรดน้อย นั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่หลังพุ่มไม้นั่นเอง แรดน้อยโธ่อยู่ตรงนี้นี่เอง พวกเราน่ะตามหาเธอแทบแย่เลยนะ นี่เรามาเล่นกันเถอะนะ เล่นอะไรก็ได้ น่านะ เพื่อนๆช่วยกันง้อแรดน้อย แรดน้อยรู้สึกผิดที่ทำให้เพื่อนๆต้องอดเล่นสนุก เพราะมัวแต่ช่วยกันตามหาตัวเอง ขอโทษนะ คราวหลังอ่ะ ฉันจะไม่งอนอย่างนี้อีกแล้วล่ะ แรดน้อยบอก
โอ้โห เรื่องนี้สุดยอดเลย เมื่อกี้ทะเล คราวนี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับแรด <laughs> นี่ อะไร แรด